สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับเรื่องป่วงๆของน้องแทนตอนที่ 8 นะคะ วันนี้เราจะมาซื้อของกันที่ ไชน่าทาวน์ค่ะ เราจะมาดูกันว่าไชน่าทาวน์ของเมืองซีแอตเทิลนั้นเป็นอย่างไร ตามกันมาเลยนะคะ แดดออกแรงมาก โอเคค่ะ นี่คือ ร้าน ขายของชำ จะเรียกร้านขายของชำก็ไม่ได้คือเป็นร้าน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตซะมากกว่านะคะ ขายของทั่วไปที่ร้านเวียดหว่าเป็นร้านเวียดนามค่ะ แต่ว่าขายของ พวกของเอเชียเยอะ วันนี้เราจะมาซื้อ มันม่วงเพื่อจะทำบัวลอยขายที่ร้าน ว่าไงหนู
ว่าไงซื้ออะไร
เจอเพื่อนสาว เจอเพื่อนสาว
ไม่ได้แต่งหน้าอย่านะ
มาซื้อของเข้าร้าน
แล้วเดี๋ยวไปทำงานเหรอ
เนี่ยกำลังจะไปทำงาน ซื้อละซื้อของเข้าบ้าน
ซื้อของทำกะเพราอ่ะแต่มันไม่มีกะเพราอ่ะ
เอากะเพราที่นี่บางทีก็มีบางทีไม่มีที่โหระพา
ต้องไปตรงไหนอ่ะ LV มีปะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแม่โขงอะมีแน่นอน
แม่ของไกล
ตรงนี้เอง
เออ
เมื่อกี้เจอเพื่อน นี่ก็คือที่ขายของนะคะ จะมีผักแล้วก็มีผลไม้ เอ๊ะมีซื้ออะไรของมันอยู่ตรงนู้น ก็มีของทั่วไป มีผัก ต่างๆ ว่าไปที่นี่ก็คือก็มีของครบอยู่นะคะ มิ้นท์มนใบโหระพา ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง มีหมด พริก ใบมะกรูด มะม่วง ขอให้มีมันม่วงนะ ขอให้มีมันม่วง อู้พวกแยม ลำบากที่สุด ซื้อของถ่ายรูปไปด้วยเนี่ย แค่นี้น่าจะพอกัน แล้วก็มีไข่พวกซีฟู้ดนะคะมีหอยนางรม อ่ะแล้วก็มีปูดาซินิสแคบเป็นปลา นี่คือหมวดปลานี่คือหมวดพวกของแห้ง มีน้ำปงน้ำปลา ปลาสควิดทิพรสทุกอย่าง ตาเด็กสมบูรณ์ก็มี นะคะ นี่คือเป็นช่องตรงนี้ แผนกเนื้อ เม็ดบูอยู่ตรงไหนวะ โอเคค่ะแล้ว ยังไงเรา มาเจอกันต่อภาคหน้านะคะตอนหน้า สวัสดีค่ะเพื่อนเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อน